ยามเมื่ออยู่ห่างไกลเกินฝัน ทุกคืนวันแสนเปลี่ยวเพราะเธอคนเดียวทุก วัน ห่างเพียงกายแต่ดวงใจเราใกล้กันใกล้กันใจเอื้อมคว้าแต่หากตาแสนไกล หัวใจเป็นห่วงเธอ ยามเมื่อร่างเธออยู่เคียงกายเหมือนตัวตายแล้วเกิดสุดแสนประเสริฐเลิศเลอ สุขใดปานเมื่อวันวานวันใกล้เธอใกล้เธอเมื่อก่อนนั้น เธอกับฉันสัญญาสัญญารักแน่นอน ยังติดตาถึงซึ้งใจอยู่เสมอยังเฝ้าละเมอเพลินรวนห่วงอาวรณ์ยังมั่นต่อใจให้เธอไม่คลายคลอนยังรักแน่นอนไม่เปลี่ยนใจ ยามเมื่ออยู่ห่างไกลรวนเร คิดคะเนเป็นอื่นกลัวเธอไปชื่นกับใคร อย่าลืมกันเลยคืนวันสัญญาใจ ว่าใครยังห่วงคอยเมื่อใจลอยทุกวัน รอวันเธอกลับมา สวัสดีนะครับพี่น้องชาวศรีสำโรงนะครับจังหวัดสุโขทัยวันนี้มดรังสีมันนะครับรายงานตัวด้วยเพลงรอสัญญาใจนะฮะเป็นงานเพลงของผมเองนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ยังติดตาถึงซึ้งใจอยู่เสมอยังเฝ้าละเมอเพลินควรหัวอาวรณ์ยังมั่นต่อใจให้เธอไม่คลายคลอนยังรักแน่นอนไม่เปลี่ยนใจ ยามเมื่ออยู่ห่างไกลรวนเร คิดคะเนเป็นอื่นกลัวเธอไปชื่นกับใคร อย่าลืมกันลืมคืนวันสัญญาใจ ว่าใครยังห่วงคอยเมื่อใจลอยทุกวันรอวันเธอกลับมา ขอบคุณครับใครปรบมือขอให้ถูกหวยงวดหน้านะครับผม
ครับ
อ๋อตกใหญ่เลยคนข้างหน้าครับยินดีต้อนรับครับกับพี่หลุยเชิญยิ้มนะครับผม
นะฮะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้วันนี้งานยิ่งใหญ่จริงๆนะครับการจัดงานนะฮะแล้วก็มีประกวดร้องเพลงของน้องๆนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นะฮะขอบคุณมากนะครับ
อ่ะพี่หลุยฮะ
ครับ
ไม่ทราบว่าพี่สาวเขาเอาไปทำแบงค์ตกไว้ตรงไหนป่ะฮะผม
อ๋อไม่ได้ทำฮะ
ฮะ
โอ้โหพวงมาลัยนี่ก็จะมาสมัครสสที่นี่นะฮะ
ครับ ขอบคุณครับ
นะครับวันนี้
ฮะ เสร็จแล้วนะครับผม ขอ
ขอเรียกโอ้ไม่ใช่ต้นไทรครับพี่
จะขูดจะขูด จะมาขูดหวยซะแล้ว
ครับผม นะฮะรู้จักพี่เขาไหมเนี่ย
ใครใครครับผม
ผู้กอง
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสอนอไหนพี่
ไม่พอเมาก็กองอยู่ที่ไหนก็กองฮะนะครับมานี่ เอาเรื่องจูงลูกตัวเองว่าเลยไปจูงลูกชาวบ้านใช่ไหมฮะลูกพี่ฮะอ๋อลูกสาวเหรอฮะ อันนี้มีไปจากบ้านหรือเพิ่งมาทำเอาที่นี่ฮะ
อ่า ลูกเขามีมาจากบ้านดิพี่
ฮะ ออกจากบ้านนะครับ
ครับผม
วันฮะ ใครว่างที่ไปคุยกับพี่กันทีวะ
ขอบคุณวงดนตรีสี่ตัวร้อยของเราด้วยนะครับผม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เออวง วงอะไรครับเนี่ยวงอะไรฮะ คือไม่ได้เล่นดนตรีฮะเห็นแม่งมั่วอยู่กันนะพวกแดนเซอร์อยู่ข้างหลังไอ้พวกเนี้ย ครับ
เขาสนิทกัน
ฮะ
สนิทกันน้องๆน่ารักทุกคน
อ๋อครับผมก็วันนี้ถือว่าเป็นงานดีนะฮะของอ่าเป็นงานเทศกาลอาหารนะครับ
ครับ ครับ
อาหารดีศรีสำโรงนะครับก็มีอาหารหลากหลายด้วยกันส่วนใหญ่จะเป็นอาหารพื้นที่
ครับ
แล้วเมื่อกี้ผมไม่ทานแล้วเออมีบางทีไม่รู้นะฮะจริงๆเราเราไม่แน่ใจกลัวไม่มีอะไรกินก็เลยซื้อผ้าข้าวผัดกะเพรามา
ครับ
แต่บังเอิญมีใครเอากล่องข้าวมาวางไว้แต่ผมก็ลองกินเฮ้ยอร่อยมากเลยนะครับ
ครับ อะไรข้าวอะไรพี่
อ่ะ น้ำพริกลงเรือ
น้ำพริกลงเรือ
แต่ผมไม่รู้ว่าร้านไหนนะแล้วก็ก็เลยให้เขาไปขอมาอีกอีกกล่องนึงเพราะ พอเริ่มกล่องที่สองและกล่องแรกที่กินหมดเลย
อ่ากล่องที่สองเป็นไงพี่
นะฮะอร่อยมาก กล่องที่สองโคตรเค็มเลยครับ
อ่า
เพราะ
ทำน้ำพริกหกไปหกไปใส่
อ๋อเพราะไอ้กล่องแรกผมหิวไงก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่แต่อร่อยอร่อยจริงๆฮะแล้วก็มีอาหารพื้นอ่ารู้สึกว่าตอนนี้จะเป็นห่อหมกทะเลแล้วก็มีอะไรเรียงๆกันต่อไปเสียดายยังเดินไม่ถึงสุดนู่นนะครับ
<laughs> เออ อร่อยอร่อยมาก ทำไมครับ